ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ผม อาจารย์เฉลิมวุฒิสารกิจนะครับเป็นอาจารย์ประจำคณะ นิติศาสตร์ม.พะเยา นะครับวันนี้ก็จะมาทำการเฉลยข้อสอบ สำหรับสอบพนักงานสอบสวนนะครับใน ชุดที่ สี่สิบ นะครับ ข้อสอบ ชุดนี้นะครับถึงชุดที่ สี่สิบ แล้วนะครับ นั่นเท่ากับว่าเราทำข้อสอบกันมาเนี่ยนะครับ ครบแปดสิบ แปดร้อยข้อ นะครับซึ่ง ค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับในชีวิตผมเนี่ย <laughs> ผมก็ยังไม่เคยทำข้อสอบที่มันมีจำนวนมากขนาดนี้มาก่อนนะครับก็หวังว่านะครับข้อสอบที่ผมออกไปนะครับ ทุกท่านจะไปเจอ ในการสอบจริง นะครับหรือถ้าหากว่าไม่เจอเนี่ยผมก็เชื่อว่า ก็คงจะมีประเด็นที่เราได้เคยทำได้เคยทบทวน นะครับนำไปออกข้อสอบ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าท่านทำข้อสอบจนครบแล้วก็ดูวิดีโอที่ผมทำให้นะครับผมก็เชื่อว่าในส่วนของข้อสอบกฎหมายเนี่ย ท่านน่าจะทำได้ นะครับแต่ว่าการสอบพนักงานสอบสวนเนี่ยมันก็มีวิชาอื่น นะครับเช่นวิชา ความรู้ทั่วไปนะครับภาษาไทยแล้วก็ในส่วนของภาษาอังกฤษ นะครับ ตรงนั้นเราก็ต้องไปเน้นด้วยนะครับถ้าหากว่าคะแนนกฎหมายดีแต่ว่าคะแนน ในในส่วนของวิชาทั่วไปเนี่ยไม่ดีนะครับก็จะเป็น ที่น่าเสียดาย นะครับ อ่ะโอเคนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อสอบในข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับ อ่านะครับทีนี้เรามาดูข้อสอบในข้อที่หนึ่งนะครับ อ่า สำหรับในข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับเป็นกฎหมายอาญานะครับคำถามก็คือผู้ใดต่อไปนี้นะครับ เมื่อกระทำความผิดตามกฎหมายแล้ว นะครับลงโทษไม่เกินกึ่งหนึ่ง นะครับ อ่าเรามาดูทีละข้อนะครับ ผู้ที่ได้ข้อที่หนึ่งบอกว่าผู้ที่ได้ลงมือกระทำความผิดแต่กระทำไป ไม่ตลอดหรือกระทำไปตลอดแล้วแต่การกระทำนั้นไม่บรรลุผลนะครับซึ่งก็คือ ผู้ที่พยายามกระทำความผิดนั่นเอง นะครับสำหรับ ผู้ที่พยายามกระทำความผิดเนี่ยตามมาตรา แปดสิบ ของประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยนะครับลงโทษ สองในสาม ส่วน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง นะครับ แล้วก็ ผู้ที่ลงมือกระทำความผิดนะแต่ความผิดไม่ไม่สามารถบรรลุผลได้อย่างแน่แท้เพราะปัจจัยที่ใช้ในการกระทำอันนี้เป็นพยายามกระทำความผิดเช่นเดียวกัน นะครับแต่ว่าเป็นพยายามกระทำความผิดซึ่ง เป็นไปไม่ได้อย่างแน่แท้ ตามมาตรา แปดสิบเอ็ด นะครับซึ่ง ใน ประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบเอ็ด เนี่ยทุกท่านดูนะครับ ผู้ใดกระทำการโดยมุ่งต่อผลซึ่งกฎหมายบัญญัติเป็นความผิด นะครับแต่การกระทำนั้นไม่สามารถบรรลุผลได้อย่างแน่แท้ นะเพราะเหตุปัจจัยที่ใช้ในการกระทำ เช่นนะเอาปืนไม่มีลูกเนี่ยไปยิงเขา นะครับเขาก็เลยไม่ตายนะครับหรือว่าเอาปืนที่แบบว่า มันมีกำลังอ่อนนะครับยิงมาเนี่ย ถูกคนก็คงไม่สามารถทำให้ใครตายได้ ไอ้อย่างเงี้ยเป็นพยายามตามมาตรา แปดสิบเอ็ด นะครับหรือวัตถุที่มุ่งหมายกระทำต่อเช่นไปยิงเบาะรถ นะครับไปยิงในจุดที่เขาไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ย นะครับการกระทำในลักษณะนี้ ความผิดมันไม่สา สามารถสำเร็จได้อย่างแน่แท้เลยนะกฎหมายก็เลยลงโทษไม่เกินกึ่งหนึ่งเห็นไหมครับตามมาตรา แปดสิบเอ็ด นะ เพราะฉะนั้น คำตอบที่ถูกต้องสำหรับข้อที่หนึ่งเนี่ยนะก็คือข้อที่สอง นะครับสำหรับ ตัวเลือกที่บอกว่าผู้ที่กระทำความผิดแต่มีอายุไม่เกินสิบห้าปีเนี่ย นะครับเป็นกรณีที่เด็กกระทำผิดเนี่ยอายุไม่เกินสิบห้าปีเนี่ยโดยหลักแล้วกฎหมายก็ไม่ลงโทษนะครับ แต่ว่าก็มีวิธีการเพื่อความปลอดภัยสำหรับเด็ก นะครับ แต่ว่าไม่ไม่ใช่กรณีที่ลดโทษให้กึ่งหนึ่งไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือ ตามมาตรา แปดสิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่สองนะครับ สำหรับข้อที่สองเนี่ย ข้อเท็จจริงก็คือในจันทร์นายอังคารในพุธเนี่ย เป็นบุตรของในเดือนซึ่งแก่ชรามาก นะครับในเดือนอาศัยอยู่กับในจันทร์ก่อนเสียชีวิตครับ เมื่อในเดือนเสียชีวิตลงเนี่ย นะปรากฏว่าก็ไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ นายจันทร์ก็ปลอมลายมือชื่อของในเดือนทำพินัยกรรมขึ้นมาว่า ยกทรัพย์มรดกทั้งหมดเนี่ยให้นายจันทร์ นะครับแล้วก็ให้นายจันทร์เนี่ยเป็นผู้จัดการมรดกด้วย นะครับ นายจันทร์เนี่ยเมื่อทำพินัยกรรมปลอมขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับก็ได้นำพินัยกรรมปลอมเนี่ยไปยื่นคำร้องขอต่อศาลเพื่อให้ศาลเนี่ยมีคำสั่งตั้งนายจันทร์เป็นผู้จัดการมรดก นะครับซึ่งต่อมาศาลก็ได้มีคำสั่ง นะครับให้นายจันทร์เนี่ยเป็นผู้จัดการมรดก คำถามก็คืออย่างเนี้ย นายจันทร์มีความผิดตามข้อใด นะครับซึ่ง ข้อเท็จจริงชัดเจนนะครับความผิดฐานแรกที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยก็คือในเรื่องของความผิดฐานปลอมเอกสาร เพราะว่าไปปลอมลายมือชื่อคนอื่น ทำเอกสารขึ้นมาซึ่งเป็นเอกสารปลอม นะครับแต่ว่าการปลอมเอกสารในข้อสอบข้อนี้นะมันเป็นเอกสารสำคัญ ซึ่งอยู่ในมาตรา สองร้อยหกสิบหก นะครับก็คือในเรื่องของพินัยกรรม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของนาย นายจันเนี่ยมีความผิดฐานปลอมพินัยกรรมตามมาตรา สองร้อยหกสิบหก นะครับนอกจากนั้นนะครับ พอเอาพินัยกรรมที่ตัวเองปลอมขึ้นมาเนี่ยนะครับ ไปขอให้ศาลเนี่ย นะครับมีคำสั่งตั้งให้เขาเป็นผู้จัดการมรดก นะครับก็มีความผิดฐานใช้หรือว่าอ้างเอกสารปลอม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาลงโทษเนี่ยนะครับในมาตราสองร้อยหกสิบแปดเนี่ยเขาให้ลงโทษฐานเป็นผู้ใช้ เอกสารปลอมเพียงฐานเดียว นะครับเพราะถ้าหากว่าเป็นผู้ปลอมด้วยแล้วก็เป็นผู้ใช้หรือว่าอ้างเอกสารปลอมด้วยเนี่ยนะครับเราจะลงโทษฐานเป็นผู้ใช้หรือว่าอ้างเอกสารปลอมตามมาตราสองร้อยหกสิบแปดเพียงแค่กระทงเดียวเท่านั้น นะครับ อ่าอันนี้คือ คำตอบในข้อที่สองนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าผิดฐานได้บ้างก็ต้องบอกว่าผิดฐานปลอมพินัยกรรมตามมาตราสองร้อยหกสิบหกนะแล้วก็ใช้ เอกสารปลอมนะครับผิดสองฐานนะครับ ทีนี้มาดู ข้อสอบในข้อที่สามนะครับ นางสาวสมหญิงเนี่ยตั้งครรภ์โดยไม่พร้อม นะครับจึงอยากทำแท้ง นางสาวสมหญิงได้ยินยอมให้นายนายสมชายเนี่ยซึ่งเป็นแพทย์นะครับ เปิดเอ่อเปิดคลินิกทำแท้งนะครับเขาเขาเปิดคลินิกทำแท้งอยู่ นางสาวสมหญิงก็ยอมให้นายแพทย์สมชายเนี่ยทำแท้ง แต่นายนางสาวสมหญิงเนี่ยไม่ได้แจ้งให้กับนายแพทย์สมชายทราบว่าตนเนี่ยป่วยเป็นโรคภาวะขาดเลือด นะครับเมื่อทำแท้งจนเสร็จเนี่ย ปรากฏว่านางสาวสมหญิงตกเลือดมากเลยทำให้ญาติเนี่ยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล นะครับ หมอที่โรงพยาบาลเนี่ยก็ทำการรักษาปรากฏว่านางสาวสมหญิงเนี่ย นะครับหมอบอกว่าไม่สามารถมีบุตรได้อีก นะดังนี้นางสาวสมหญิงและนายแพทย์สมชายมีความผิดตามข้อใด นะครับ เฉพาะกรณีของนางสาวสมหญิงเนี่ย นะครับแน่นอนว่า ตัวเองเนี่ยนะครับ ไป ยินยอมให้ผู้อื่นทำให้ตนแท้งลูก นะครับตัวของนางสาวสมหญิงเองเนี่ยก็มีความผิดครับตามมาตราสามศูนย์หนึ่งเห็นไหมครับหญิงใดทำให้ตนแท้งลูกหรือว่ายอมให้คนอื่นทำให้ตนแท้งลูก นะครับไม่ว่าจะทำเองหรือว่ายอมให้คนอื่นทำให้ตนแท้งลูกเนี่ย ก็มีความผิดตามมาตราสามศูนย์หนึ่ง นะครับอันนี้คือในส่วนของนางสาวสมหญิง ส่วนนายแพทย์สมชาย นะครับนายแพทย์สมชายเนี่ย นะครับ ก็มีความผิดตามมาตราสามศูนย์สองเพราะว่าเป็นผู้ที่ทำให้หญิงแท้งลูกโดยหญิงยินยอม แต่ว่าข้อเท็จจริงปรากฏว่า ตัวของนางสาวสมหญิงเนี่ยนอกจากแท้งลูกแล้วเนี่ยยังตกเลือดแล้วก็พอไปตรวจเนี่ยหมอก็บอกว่าไม่สามารถมีบุตรได้อีกแล้วนะแสดงว่าเสียความสามารถในการสืบพันธุ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของนายแพทย์สมชายเองเนี่ยนะมีความผิดตามมาตราสามศูนย์สองวรรคสองด้วยนะครับก็คือถ้าการกระทำนั้นก็คือทำแท้งทำให้หญิงแท้งลูกเนี่ยนะครับเป็นเหตุให้หญิงได้รับอันตรายสาหัสอย่างอื่นด้วย นะครับก็คือไม่สามารถมีบุตรได้อีกนะครับ ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปี เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของนายแพทย์สมชายเนี่ย นะครับ ยังมีความผิดนะครับ โอเคเดี๋ยวสรุปงี้แล้วกันนะนางสาวสมหญิงเนี่ยมีความผิดฐานยอมให้ผู้อื่นทำให้ตนแท้งลูกตามมาตราสามศูนย์หนึ่ง นะครับส่วนนายแพทย์สมชายเนี่ยมีความผิดฐานทำให้หญิงแท้งลูกโดยหญิงยินยอมตามมาตราสามศูนย์สองวรรคสอง นะครับอันนี้คือคำตอบที่ถูกต้อง สำหรับข้อสอบในข้อที่สาม นะครับ ทีนี้เรามาดูข้อที่สี่ นะครับ ในหนึ่งเนี่ยเดินผ่านบ้านในสองในเวลากลางคืน เห็นจักรยานของในสองจอดทิ้งไว้ อยู่ริมถนนหน้าบ้าน ในหนึ่งสังเกตว่าไม่มีคนอยู่แถวนั้นจึงได้เข้าไปจูงเอารถจักรยานของในสองออกมา แต่จูงมาได้เพียงห้าเมตรครับ นายในสามซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของในสองเนี่ยเห็นพอดีจึงร้องถามว่าจะเอารถไปไหน ในหนึ่งเห็นดังนั้นจึงจูงรถจักรยานยนต์ไปไว้ที่เดิมแล้วก็รีบวิ่งหนีไป นะครับดังนี้ในหนึ่งมีความผิดตามข้อใด นะครับประเด็นแรกที่เราต้องพิจารณาก็คือมันเป็นความผิดฐานลักทรัพย์สำเร็จหรือว่าพยายามลักทรัพย์ นะครับตรงนี้ผมเคยเน้นย้ำกับทุกท่านมาแล้วว่า ถ้าหากว่าทรัพย์มันเคลื่อนที่แล้วก็อยู่ในสภาพที่สามารถจะพาไปได้แล้วเนี่ยแม้จะเคลื่อนที่ไปมากหรือว่าน้อยเพียงใดเนี่ย ความผิดฐานลักทรัพย์มันก็สำเร็จแล้ว นะครับแต่ถ้าหากว่าทรัพย์มันไม่ยังไม่อยู่ในสภาพที่พร้อมจะเอาไปได้เช่นมันมีโซ่ติดอยู่ แม้จะจูงรถออกมาเนี่ยแต่มันติดโซ่อยู่เนี่ย นะครับมันก็เป็นแต่เพียงพยายามลักทรัพย์ เพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงตรงนี้ที่บอกว่าจูงออกมาได้ให้ห้าเมตรเนี่ยเท่ากับว่าทรัพย์เนี่ยมันเคลื่อนที่แล้วก็พร้อมที่จะเอาไปแล้ว นะครับแม้เคลื่อนที่มาได้ห้าเมตรเนี่ยความผิดมันก็สำเร็จไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น ตัดในเรื่องของพยายามลักทรัพย์ออกนะครับเป็นลักทรัพย์สำเร็จ นะครับแต่ทีนี้มันลักทรัพย์สำเร็จ ตามข้อใดล่ะ นะครับข้อที่จริงบอกว่าในหนึ่งเดินผ่านบ้านในสองในเวลากลางคืนผ่านหน้าบ้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นลักทรัพย์ในเวลากลางคืนแน่นอน แต่ถามว่ามันจะเป็นลักทรัพย์ในเคหสถานไหม ไม่ใช่นะครับเพราะว่าข้อที่จริงบอกว่า เห็นจักรยานของในสองจอดทิ้งไว้อยู่ริมถนนหน้าบ้าน แสดงว่ามันไม่จอดในบริเวณบ้านนะครับมันจอดอยู่ริมถนนหน้าบ้านของในสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงไม่ใช่เคหสถาน นะครับตัวของในหนึ่งเนี่ยก็ผิดฐานลักทรัพย์ในเวลากลางคืน ตามมาตราสามร้อย สามสิบห้า อนุหนึ่ง นะครับ เป็นความผิดฐานลักทรัพย์โดยมีเหตุฉกรรจ์ ส่วนเวลากลางวันกลางคืนเนี่ยผมก็คงจะไม่ต้องอธิบายแล้วนะครับเพราะว่าทุกท่านน่าจะ รู้แล้วก็เข้าใจกันดีนะครับ อ่ะเรามาดู ข้อสอบในข้อที่ห้า นะครับในข้อที่ห้าเนี่ย ที่ผมขีดเส้นใต้ไว้เนี่ยคือคือประเด็นที่ผมไม่ได้ขีดเส้นเนี่ยผมถามไปในข้อที่สี่ละ นะครับแต่ว่าผมมาเพิ่มเติมข้อเท็จจริงใน ในข้อสอบนะครับโดยการขีดเส้นใต้เนี่ยนะครับเรามาดูนะครับจากข้อเท็จจริงเหมือนข้อที่แล้วเลยนะครับ เมื่อในหนึ่งเนี่ยไปถึงบ้านคือคือเขาลักทรัพย์แล้วมีคนเห็นเขาวิ่งหนีนะครับเมื่อในหนึ่งกลับไปถึงบ้านเนี่ยนะครับปรากฏว่ากลัวว่าในสามเนี่ย เพื่อนบ้านที่เห็นเนี่ยนะครับ จะนำเรื่องดังกล่าวเนี่ยไปบอกในสอง ในหนึ่งจึงไปที่บ้านของในสามครับโดยในหนึ่งปีนเข้าไปในบ้านของในสามเห็นในสามหลับอยู่จึงตะโกนเรียกในสาม และขู่ในสามว่าหากนำเรื่องที่ตนจูงเอารถจักรยานของในสองเนี่ยไปบอกในสอง จะฆ่าให้ตายเมื่อขู่เสร็จเนี่ยในหนึ่งก็รีบปีนออกมา ดังนี้ในหนึ่งมีความผิดตามข้อใด นะแน่นอนว่าความผิดแรกที่เข้ามาเกี่ยวข้องเลยก็คือความผิดฐานบุกรุกในเคหสถาน นะครับแล้วก็เป็นการบุกรุก นะครับโดยมีเหตุฉกรรจ์ด้วยเพราะว่าบุกรุกโดยขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย เห็นไหมครับตามมาตราสองร้อยหกสิบห้าอนุหนึ่ง แล้วก็เป็นการบุกรุกในเวลากลางคืนด้วย นะครับก็ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีตามมาตราสองร้อยหกสิบห้า นะครับอันนี้คือความผิดฐานที่หนึ่ง นะครับส่วนความผิดฐานที่สองที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือ การที่ไปขู่เขาเนี่ย นะครับว่าห้ามนำห้ามนำเรื่องนี้ไปพูดไปบอกนะ ถ้าไปพูดไปบอกเนี่ยจะฆ่าให้ตายเนี่ย การกระทำในลักษณะนี้ครับมันเข้าองค์ประกอบความผิด ฐานข่มขืนใจผู้อื่น นะผู้ใดข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำหรือไม่กระทำการใดก็คือห้ามให้เขาไปพูดเนี่ย นะครับโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายแก่ชีวิตเพราะว่าไปขู่ว่าจะฆ่าเขา ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตัวของในหนึ่งเองเนี่ย นะครับมีความผิดฐาน ข่มขืนใจผู้อื่นตามมาตราสามศูนย์เก้าด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่สี่ นะก็คือผิดฐานบุกรุกในเคหสถานในเวลากลางคืนแล้วก็ขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายนะครับแล้วก็ผิดฐานข่มขืนใจผู้อื่นตามมาตราสามศูนย์เก้า นะครับอันนี้เป็นคำตอบในข้อที่ห้า นะครับ อ่ะนะครับเรามาดูข้อที่สิบห้านะครับ ในแดงเนี่ยถูกตำรวจจับขณะที่ ใช้ปืนยิงในดำ นะในชั้นจับกุมนะครับหลังจากตำรวจแจ้งสิทธิตามกฎหมายให้กับนายแดงทราบแล้วนะครับ นายแดงให้การรับสารภาพว่าตนเนี่ยเป็นคนลงมือยิงในดำจริงนะ และก็ยังให้การต่อไปอีกว่า ในขาวเนี่ยเป็นคนจ้างให้มายิงในดำ นะดังนี้ ถ้อยคำของนายแดงที่ให้ไว้ในชั้น จับกุมนะครับต้องต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปแก้ในโจทย์นั้น ในชั้นจับกุมเนี่ยนะครับรับฟังเป็นพยานหลักฐานได้หรือไม่ตามข้อใด นะครับ อ่ะ คำตอบนะครับก็คือ อ่าในชั้น จับกุมเนี่ย นะครับถ้อยคำใดๆที่ผู้ถูกจับให้ไว้ต่อพนักงาน ผู้จับ นะหรือพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจในชั้นจับกุมหรือรับมอบตัวนั้นนะครับถ้าหากว่าเป็นถ้อยคำรับสารภาพ นะครับว่าตนได้กระทำความผิดนะห้ามมิให้รับฟังเป็นพยานหลักฐาน นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นถ้อยคำอื่นนะครับจะรับฟังเป็นพยานหลักฐานในการพิสูจน์ความผิด ของผู้ถูกจับได้ก็ต่อเมื่อมีการแจ้งสิทธิ์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อ ตำรวจเนี่ย ที่ทำการจับกุมเนี่ยมีการแจ้งสิทธิ์แล้ว นะครับก็สามารถที่จะรับฟัง ถ้อยคำอื่นได้นะครับแต่ว่าถ้อยคำรับสารภาพเนี่ย ยังไงก็ ต้องห้ามไม่ให้รับฟังอยู่ดี นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ตัวของถ้อยคำรับสารภาพว่าเป็นคนยิงนั้นรับฟังไม่ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นถ้อยคำอื่นนะครับเป็นถ้อยคำซัดทอดว่าในข่าวเป็นผู้จ้างวานเนี่ยรับฟังได้ นะครับ มาถึง ข้อสอบใน ข้อที่สิบหก นะครับในข้อที่สิบหก ข้อที่สิบหกถามว่าตำรวจซึ่งทำการจับกุมนะได้นำตัวนายแดงเนี่ยมาพบพนักงานสอบสวน นะร้อยตำรวจเอกสมพรพนักงานสอบสวนเนี่ย นะครับได้ทำการสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับนายแดง แล้วก็แจ้งข้อเท็จจริงที่กล่าวหาว่านายแดงเนี่ยกระทำผิด แล้วก็แจ้งข้อหาให้กับนายแดงทราบ นะครับแต่พนักงานสอบสวนไม่ได้แจ้ง นายแดงว่านายแดงเนี่ยมีสิทธิ์จะไม่ให้การก็ได้ นายแดงให้การรับสารภาพด้วยความสมัครใจนะไม่มีผู้ใดบังคับเลย ดังนี้ถ้อยคำรับสารภาพของนายแดงรับฟังได้หรือไม่อย่างไร นะครับในชั้นสอบสวนเนี่ย นะครับถ้าหากว่าไม่มีการแจ้งสิทธิ์ให้เขาทราบตามกฎหมายเนี่ย แม้เขาจะกล่าวถ้อยคำออกมาเนี่ยนะครับเราก็ถือว่าถ้อยคำที่เขากล่าวออกมาเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยที่เขาไม่ได้รับรู้ถึงสิทธิของตัวเอง นะครับเพราะฉะนั้นจะถือว่าเขาสมัครใจไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นในมาตราหนึ่งสามสี่ทับสี่วรรคท้ายเนี่ยเขาบอกว่าถ้อยคำใดๆที่ผู้ต้องหาให้ไว้ต่อพนักงานสอบสวน ก่อนมีการแจ้งสิทธิ์ตามวรรคหนึ่ง หมายความว่าถ้าหากว่าไม่มีการแจ้งสิทธิ์แล้วถ้อยคำใดๆก็ตามที่ ผู้ต้องหาให้ไว้ในชั้นสอบสวนเนี่ย มารับฟังเป็นพยานหลักฐานไม่ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือรับฟังไม่ได้นะเพราะกฎหมายห้ามรับฟัง นะครับอันนี้คือคำตอบในข้อที่สิบหก นะ มาถึงข้อที่สิบเจ็ดนะครับ ในหนึ่งถูกพนักงานอัยการฟ้องในความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น นะครับในระหว่างการพิจารณาคดีของศาลนั้น นะครับพนักงานอัยการนำสืบผู้เสียหายเบิกความ นะผู้เสียหายเขาก็เบิกความครับพนักงานอัยการโจทก์เนี่ยนำสืบ เมื่อผู้เสียหายตอบคำถามพนักงานอัยการเสร็จเนี่ยทนายจำเลยถามผู้เสียหายว่าอันนี้เป็นถามค้านแล้วนะครับ ผู้เสียหายยินยอมให้ในสองเพื่อนจำเลยกระทำชำเราใช่หรือไม่ ดังนี้ หากท่านเป็นศาลในคดีนี้จะดำเนินการอย่างไร นะครับ ในมาตรา สองร้อยยี่สิบหกทับสี่ นะเขาบัญญัติไว้อย่างนี้นะครับว่า ในคดีความผิดเกี่ยวกับเพศห้ามมิให้จำเลยนำสืบด้วยพยานหลักฐานหรือถามค้านด้วยคำถามอันเกี่ยวกับ พฤติกรรมทางเพศของผู้เสียหายกับบุคคลอื่นนอกจากจำเลย นะครับเว้นแต่จะได้รับอนุญาต จากศาล ตามคำขอ ศาลจะอนุญาตตามคำขอในวรรคหนึ่งเฉพาะในกรณีที่ศาลเห็นว่าจะก่อให้เกิดความยุติธรรมในการดำเนินพพิจารณาคดี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในเมื่อไม่ได้ขออนุญาตศาลก่อนเนี่ย นะครับศาลจะให้ถามไม่ได้ นะครับเมื่อถามไปแล้วเนี่ย ไอศาลก็ต้องเตือน นะครับแล้วก็ไม่อนุญาตให้ถาม นะครับเพราะว่าเป็นพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับ ตัวของผู้เสียหายกับบุคคลอื่นเนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกับคดีเลย นะครับ อ่าอันนี้คือคำตอบที่ถูกต้อง นะครับ มาตราไอข้อที่สิบแปดนะถามว่า ในกรณีที่ศาลจะรับฟังพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นโดยชอบนะแต่ได้มาโดยมิชอบนั้นศาลต้องคำนึงถึงปัจจัยตามข้อใดต่อไปนี้ นะครับอันนี้ตอบตามมาตรา สองร้อยยี่สิบหกทับหนึ่ง นะครับพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นโดยชอบแต่ได้มาโดยไม่ชอบหรือได้มาโดยอาศัยข้อมูลที่เกิดขึ้นโดยไม่ชอบเนี่ยนะครับ โดยหลักแล้วมันต้องห้ามรับฟัง นะครับแต่ว่าศาลก็อาจจะรับฟังพยานหลักฐานได้ นะครับโดยคำนึงถึงปัจจัยต่างๆดังต่อไปนี้ด้วยนะครับก็อนุหนึ่งครับคุณค่าในเชิงพิสูจน์ความสำคัญและความน่าเชื่อถือของพยาน สองครับพฤติการและความร้ายแรงของความผิดในคดี สามลักษณะและก็ความเสียหายที่เกิดจากการกระทำโดยมิชอบ สี่ครับผู้ที่กระทำโดยมิชอบอันเป็นเหตุให้ได้พยานหลักฐานมานั้นได้รับการลงโทษหรือไม่เพียงใด นะครับ สี่ปัจจัยตรงนี้แหละที่ศาลสามารถที่จะใช้ ในการรับฟังพยานหลักฐานที่ได้มาโดยไม่ชอบได้ นะครับ เพราะฉะนั้นในข้อที่สิบแปดเนี่ยก็ต้องตอบว่าถูกทุกข้อนะครับ มาถึงข้อที่สิบเก้าครับ ข้อใดต่อไปนี้เป็นองค์ประกอบของเจ้าหน้าที่ที่จะเป็นผู้ใช้อำนาจทางปกครองได้ นะครับข้อหนึ่งบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจในเรื่องนั้น สองจะต้องเป็นผู้ได้รับการแต่งตั้งโดยชอบด้วยกฎหมายสามจะต้องมีความเป็นกลางในเรื่องนั้น นะครับคำตอบในข้อนี้ถูกทุกข้อเลย นะครับเพราะว่าบทนิยามของเจ้าหน้าที่ตาม พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเนี่ย นะครับเขาหมายถึงบุคคลคณะบุคคลนิติบุคคลซึ่งใช้อำนาจหรือได้รับมอบให้ใช้อำนาจทางปกครองของรัฐในการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งตามกฎหมายเห็นไหมครับจะต้องมี ได้รับการมอบหมายซะก่อน นะครับ ประการต่อมาก็คือ อ ในมาตราสิบสองบอกว่าคำสั่งตามปกครองจะต้องกระทำโดยเจ้าหน้าที่ซึ่งมีอำนาจในเรื่องนั้นเห็นไหมครับจะต้องมีอำนาจในเรื่องนั้นด้วยสามสิบสามครับ คือจะต้องเป็นกลาง นะครับคำว่าจะต้องเป็นกลางเนี่ยหมายถึงจะต้องไม่เป็นคู่กรณีไม่เป็นคู่มั่นคู่สมรสของคู่กรณีเห็นไหมครับ ทั้งหมดเนี่ยในมาตรา สิบสาม เนี่ยเขามีขึ้นมาเพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่ใช้อำนาจทางปกครองเนี่ยนะครับจะต้องมีความเป็นกลางในเรื่องนั้นนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นก็ถูกทุกข้อนะครับ มาถึงข้อที่ ยี่สิบ นะครับ การกระทำทางปกครองตามข้อใดต่อไปนี้เป็นการกระทำทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะข้อแรกบอกว่ากระทำนอกเหนืออำนาจสองกระทำโดยไม่สุจริตสามกระทำโดยไม่มีกฎหมายห้ามอำนาจ นะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นการกระทำทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายทั้งนั้นเลย นะครับอันนี้ตอบตาม พระราชบัญญัติวิธี วิธีพิจารณาคดีปกครอง นะครับในมาตราเก้า พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองนะครับ สองห้าสี่สอง นะครับในมาตราเก้าเนี่ยก็บอกว่าศาลปกครองมีอำนาจพิจารณาพิพากษาหรือคำสั่งในเรื่องดังต่อไปนี้ครับอนุหนึ่งคดีพิพาทเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐได้กระทำไปโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นการออกกฎคำสั่งกระทำการใดๆนอกเหนือจาก เนื่องจากกระทำโดยไม่มีอำนาจนอกเหนืออำนาจหน้าที่นะฮะหรือไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรือกระทำไม่ถูกต้องตามรูปแบบขั้นตอนหรือวิธีการอันเป็นสาระสำคัญที่กำหนดไว้ นะครับหรือโดยไม่สุจริต เห็นไหมครับหรือมีลักษณะเป็นการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม นะครับหรือมีลักษณะเป็นการสร้างขั้นตอนโดยไม่จำเป็นหรือสร้างภาระให้กับ ประชาชนเกินสมควรหรือเป็นการใช้ดุลพินิจโดยไม่ชอบ นะครับในมาตราเก้าอนุหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นการกระทำที่ เป็นการกระทำทางปกครองที่ไม่ชอบ นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้นะครับก็คือ อตอบว่าถูกทุกข้อ นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ ครบถ้วนนะสำหรับข้อสอบในชุดที่ สี่สิบ นะครับแปดร้อยข้อละ เดี๋ยวเราเจอกันในชุดที่ สี่สิบเอ็ด นะครับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ